เอาละครับ หลังจากที่เราดูสรุปเนื้อหาคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันนะฮะ โจทย์ตัวอย่างข้อที่1นะครับ เขาบอกว่ากำหนดลำดับซึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ ทุกจำนวนที่หารด้วย 5 ไม่ลงตัว <coughs> เรียงจากน้อยไปมากด้วยนะครับ เพราะว่าลำดับเนี่ยตำแหน่งมันสำคัญ ถ้าผลบวก n พจน์แรกเท่ากับเลยนะครับ เครื่องหมายเท่ากับนะฮะ 9,000 ถามว่า n คือเท่าไหร่ เราก็มาดูโจทย์ว่า ไอ้จำนวนเต็มบวกที่หารด้วย 5 ไม่ลงตัวเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้มันเป็นเลข 1 บวกกับเลข 2 บวกกับ 3 แล้วก็บวกกับ 4 อันนี้คือเลขที่หารด้วย 5 ไม่ลงตัวแล้วเริ่มบวกแล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้บวก 5 ไม่ได้เพราะว่า 5 มันใช้ไม่ได้เขาบอกเอาที่ 5 หารไม่ลง แสดงว่าตัวต่อไปก็ต้องบวกอะไรครับ บวก 6 บวก 7 บวก 8 บวก 9 ตัวต่อไปก็ต้องเป็นยกเว้น 10 ก็เป็น 11 12 13 14 ครูเขียนให้เยอะหน่อยนะ เพราะฉะนั้นบวกต่อไปอีกก็จะเป็น 16 17 18 19 ความจริงแล้วยังบวกต่อไปอีกเยอะแยะเลยครับ บวกแล้วเท่ากับ 9,000 ครับเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์เขาถามว่าในเนี้ยมีกี่พจน์ ข้อนี้ไม่ยากนะ ค่อยๆทำนะครับใจเย็น เราก็ค่อยๆตั้งสติดีๆนะครับ สังเกตว่าถ้าเอา1บวก2บวก3บวก4น้องได้เท่าไหร่ครับ ได้ 10 ถูกไหมโอเค ได้ 10 ถัดมาถ้าเอา6บวก7บวก8บวก9น้องจะได้เท่าไหร่ครับ9บวก8เป็น 17บวก7เป็น 24บวก6เป็น 30 ครับ น้องลองบวกอีกชุดหนึ่งครับ ก็คือบวกทีละ4ตัว นะครับ ตามที่เรา ได้จากโจทย์มานะครับ4ตัว4ตัว 11 12 13 14 น้องบวกอย่างนี้ครับ 10 20 30 40 ทดไว้ในใจ 4 3 2 1 บวกได้อีก 10 เป็น 50เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คล้ายๆกัน 10 20 30 40 แล้ว 9 8 7 6 ก็เหมือนอันนี้ 40 ก็เลยบวกกับของเดิม 30 เป็น 70 นะลองบวกดูได้อยู่แล้วนะครับ ค่อยๆบวกไป มันก็จะเกิดพจน์ที่เป็น 10 30 50 70 ไปเรื่อยๆ บวกไปถึง 900 9,000 9,000 โอเคนะ เริ่มสวยงามขึ้นแล้ว ใจเย็นๆนะครับ10บวก30บวก50บวก70เนี่ยมันมีตัวร่วมนะครับ ถ้าครูเอาเลข10หารตลอด คือหารพจน์นี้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  คือเอาเลข10หารตลอดจะเป็นยังไง ให้เลขมันง่ายลงครับ หารเลข10หารเลข10หารเลข10นะครับตัวนี้ก็หารเลข10ด้วยนะครับจริงๆแล้วในจุดๆมีเยอะแยะเลยหารด้วย10เลยหารไปตลอดมันก็จะเหลืออะไรครับ1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆข้างนี้จะเหลือแค่900เห็นไหมง่ายแล้ว1357เป็นเลขคี่ใช่ไหมครับน้องๆครับเลขคี่นี่เราเขียนแทนด้วยอะไรนะพจน์ที่ n มันจะเป็นเท่าไหร่นะ มันก็คือเลขคู่แล้วลบ1ใช่ไหมก็คือ 2n ลบ1ถูกไหมครับเราให้มันบวกกัน n พจน์ อีกทีหนึ่งอันนี้น้องๆต้องรู้แล้วนะ พจน์ที่เป็นเลขคี่รูปทั่วไปคือ 2n ลบ1จำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่ n น้องๆจำสูตรได้ไหม อันนี้คือ อนุกรมเลขคณิตนะครับไม่ใช่อนันต์นะครับเลขคณิตแบบจำกัดพจน์ไว้แค่นี้ อ่ะทวนสูตรนิดนึงอนุกรมเลขคณิตก็คือ ผลรวมจะได้ n ส่วน2คูณพจน์แรกบวกพจน์สุดท้าย จำได้ไหมผลบวกของอนุกรมเลขคณิตเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่า n พจน์ใช่ไหมทั้งหมดนี้ครูบอกว่ามี n พจน์นะฮะ n พจน์ หาร2พจน์ที่1คือเลข1พจน์สุดท้ายคือ 2n ลบ1ครับรวมเราได้900คิดทันไหมไวหน่อยไวหน่อยตื่นยัง โอเคนะ ก็แก้สมการในวงเล็บแก้สมการในวงเล็บก็คืออะไรครับ1บวก 2n ลบ1เปิดวงเล็บนะครับเปิดวงเล็บเท่ากับ900น้องก็ตัด1กับลบ1ได้เห็นไหมสบายสบาย มันก็จะเหลือแค่ n ส่วน2คูณ 2n น้องก็ตัด2อีกทีครับน้องก็ตัด n ไม่ได้นะครับ n เอามาคูณกันนะครับ n คูณ n จะได้ n กำลัง2เท่ากับ900แสดงว่า n ตัวเดียวถอดรูทได้30นะครับแต่อย่าเพิ่งตอบนะ น้องดูนะครับ30จำนวนนะครับ30ตัวคืออะไร30ตัวคือมี10 30 50มีอย่างเงี้ย30ตัวแต่1ตัวเนี่ยมันมาจากกี่พจน์ที่เราเคยทำมา เนี่ยมันมาจากกี่พจน์เห็นไหมเนี่ย มันมาจากกี่พจน์ 1ตำแหน่งตรงนี้มาจาก4พจน์ย่อยเห็นไหม1ตำแหน่งตรงนี้มาจาก4พจน์ย่อยฉะนั้นถ้ามีแบบนี้30ตำแหน่งก็ต้องคูณ4ถึงจะเป็นจำนวนตัวถูกไหมครับ น้องบางคนงงใช่ไหมบางคนไม่งงคิดไปเลยนะว่าตอบเท่าไหร่ คือเลข10เกิดจาก4พจน์ย่อยเลข30เกิดจาก4พจน์ย่อยโจทย์ถามว่าพจน์ย่อยๆทั้งหมดเนี่ยพจน์ย่อยๆทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันกี่อันถึงจะได้ 9,000 ครูก็เลยต้องบอกว่าเอา30ตัวมาทำไมครับคูณ4นะฮะ จำนวนพจน์ทั้งหมดก็คือ30คูณ4ก็คือ120พจน์ครับ ตอบ นะฮะโทษครับตกขอบนิดนึงคือเราหามาได้30ชุดใช่ไหม30ชุดรวมกันแล้วจะได้900 1ชุดมี4ตัวก็เลยต้องคูณ4ไงฮะ แค่นี้ครับคำตอบก็คือต้องบวกกันทั้งหมด120พจน์นะครับคือช้อยที่3นะบวกแล้วจะได้ 9,000 อันนี้ไม่ยากเลยเห็นไหมถ้าเราช่างสังเกตเนี่ยพยายามหาความเหมือนให้ได้นะเรื่องอนุกรมนะน้องครับ เวลาทำข้อสอบเรื่องอนุกรมทำได้หลายรูปแบบนะครับยกเว้นอย่างเดียวคืออึด เขาไม่ได้ให้เราอึดนะฮะไม่ใช่ไปนั่งบวกกัน100พจน์200พจน์อย่างนั้นไม่ใช่คณิตศาสตร์แล้วนะครับคณิตศาสตร์มันต้องมีการคาดการณ์รูปแบบแพทเทิร์นที่สวยงามได้นะฮะ โอเคไหม ลองซ้อมทำดูนะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อยากๆจะอยู่หลังๆเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับติดตามอดทนหน่อย อ่ะข้อนี้ก็จดไปให้ครบแล้วเดี๋ยวไปดูข้ออื่นกัน ถ้าไม่เข้าใจลองดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะโอเคนะครับอ่ะข้อนี้ผ่าน